อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดแบบเปิดใจกันเลยแล้วกันนะ คือพี่ถามตรงๆว่าน้องเป็นอะไรกับพี่มากปะ
ผมก็พูดตรงๆนะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เลยครับคือผมก็ชอบของผมอยู่ดีๆอ่ะคืออะไร
ไม่ครับแล้วคุณไม่รู้หรอว่าผมกำลังจีบน้องพลอยอยู่
ก็แค่กำลังจีบอะครับก็แค่จีบแล้วผมคือไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
คุยกับเขาทุกวันจริงเหรอครับผมอุ๊ยเป็นไงฮะแตกหนึ่งฮะ
เนี่ยครับลมหนึ่งผมคุยกับเขาทุกวันครับเขาบอกฝันดีผมทุกวันแล้วคือ เขาบอกคุณหรือเปล่าหรือว่ายังไง
บอกครับผมก็โทษนะครับผมเขาอยู่กับผมอะครับโทษทีนะฮะเอาแต่ฮะ
เขาอยู่กับคุณแต่ สีหน้าเขาดูไม่มีความสุขเลยนะเวลาอยู่กับคุณอะ
ผมไม่ให้คุณง่ายๆหรอกครับ
ผมว่านะ ฝีมือเล่นยังแค่เนี้ยยังจะ อะไรคาราคาซังอีก
คุณยิงให้ได้สักตัวก่อนนะครับ
เนี่ย ดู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 ไว้
ผมดูอยู่ครับพอดีว่า แม่ไม่ได้เรียกไปกินข้าวอะครับ เอ้า
อุ้ย
เอาแตก
ตายแล้วเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโปรอ่ะ
เอ้าร้องโป
เฮ้ย มีส่วนนะมีส่วนมีส่วน
ไอ้หัวแตก ใหม่เปล่า ไอ้เหี้ย แม่งเรียกเพื่อนมาลุมเอ้ยมึงปลอมเป็นคนอื่นแล้วก็มายิงกูเนี่ยนะ โอ้มึง วะมึงมาหนึ่งกับกูใหม่เลยไอ้สัส เอาเปล่า มาเดี๋ยวกูสร้างเองเลยเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่ใครอะ
พลอยค่ะ
พี่พลอยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
พอดียืม ID พี่มะม่วงมาเล่นแล้ว
เฮ้ย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel นะครับผมเพื่อนๆครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ดูคลิปนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมคือน้องพลอยเนี่ยเอา ID ผมเนี่ยไปเล่นนะครับผมแล้วก็ไอเด็กเกรียนเนี่ยนะครับผมมันชวนผมพอดีน้องพลอยก็เลยกดเข้าไปนะครับตอนแรกเนี่ยมันด่าผมยับเลยแต่พอมันรู้ว่าเป็นน้องพลอยเนี่ยมันก็จีบน้องพลอยนะครับซึ่งผมไม่ยอมครับคุณผู้ชมวันนี้ครับผมก็เลยจะไปถามไอ้เด็กเกรียนครับผมว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าครับผมเกี่ยวกับน้องพลอยเนี่ยคือทำไมต้องมาเตาะต้องมานู่นต้องมานี่นะครับผมก็ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้ววันนี้มาดูกันว่ามันจะพูดกับเราว่ายังไงนะครับผมคุณผู้ชมโอเควันนี้ผมจะไม่หนึ่งหนึ่งกับมันนะครับผมวันนี้ผมจะนัดมันเคลียร์ใจก่อนนะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับผมเพื่อนๆครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมวันนี้ก็มีเกมน่ารักน่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่เลยครับ Dragon Roser ครับผมเพื่อนๆครับเป็นเกมแนวเก็บเหรียญนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมอยากเล่นเกมแบบนี้นะครับผม add ไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ Line @55 FIFA Game นะครับผมมี Line แอดนำหน้าด้วยนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญนะผมเกมนี้มีระบบเติมเงินผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับผมเพื่อนๆครับบอกเลยว่ารอบนี้คือสุดจริงเลยครับผมดูครับผมจังหวะนี้มาแล้วครับมาแล้วฮะยังไงยังไงโอ้โหได้เหรียญรัวๆเลยอ่ะเฮ้ยดันเหรียญรัวๆเลยอะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม @55 FIFA Game นะครับผมมี LINE แอดนำหน้าด้วยนะไปดูคลิปกันเลย อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดแบบเปิดใจกันเลยแล้วกันนะ คือพี่ถามตรงๆว่าน้องเป็นอะไรกับพี่มากปะ
ผมก็พูดตรงๆนะว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เลยครับคือผมก็ชอบของผมอยู่ดีอะคืออะไร
ไม่ครับแล้วคุณไม่รู้หรอว่าผมกำลังจีบน้องพลอยอยู่
ก็แค่กำลังจีบอะครับก็แค่จีบแล้วผมคือไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ คือยังไงครับ
คือ ผมได้ข่าวมาว่าไม่ใช่ได้ข่าวสิคือ วันนั้นเนี่ยคุณชวนผมเข้ามาเนี่ยแล้วคุณก็ด่าผมคุณอยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมเหรอครับ อ้าวเรียกเพื่อนมาซะด้วยฮะ
จริงๆผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณหรอกครับ
อืมคือเราเคย2-1กันไปแล้วแล้วคุณก็แพ้ผมคือยังไงฮะ
เสมอไม่ใช่เหรอครับผลัดกันชนะนี่
อื
อืมนั่นดิ
ม
ใช่
ผลัดกันชนะนี่
อ่ะโอเค เอาอย่างนี้ดีกว่าหลังจากนี้3วันผมจะให้เวลาพวกคุณไปฝึกมา แล้วมาดูกันใหม่ว่ารอบนี้ใครจะชนะแต่วันนี้ผมไม่1-1กับคุณหรอกครับผมให้เวลาคุณไปฝึกดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาเปรียบคุณแล้วกันแต่ทีนี้ผมอยากจะแบบว่าถามคุณนิดนึงว่าคือยังไงต่อคือ ทำไมคุณจะจีบแข่งกับผมหรือว่ายังไงฮะ
ก็ผมชอบของผมนะครับ ก็ผมก็ชอบพี่พลอยเหมือนกัน
อืม ครับผม
คือผมก็อยากถามว่าผมไม่มีสิทธิ์อะไรเลยใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ห้ามนะพี่ก็ไม่ได้ห้ามว่าน้องจะชอบใครหรือน้องจะคุยกับใครนะอันนี้พี่ไม่ได้ห้ามแต่ว่า
เอ้า
จริงๆแล้วเนี่ยน้องควรเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้นะครั้งล่าสุดที่เราคุยกันไปเนี่ยคือน้องจะเลิกยุ่งกับน้องพลอยไม่ใช่เหรอเพราะว่า
แต่
แบบ
คือ จะไปย้อนดูก็ได้นะครับว่า ผมไม่ได้พูดนะ
อืมแต่ว่าเราตกลงกันไว้แล้วนี่ครับ
ผมไม่ได้พูดว่าผมจะเลิก
เราตกลงกันไว้แล้วนี่ครับ คุณลืมเหรอครับ
ตกลงแต่ว่าผลเกมมันก็ออกมาเสมอครับจะตัดสินกันแบบลูกผู้ชายเลยก็ได้ครับ
อืม
ก็เดี๋ยวถ้าแพ้รอบนี้ผมก็จะเลิกยุ่งเหมือนกันละ
อืม ได้ถือว่าโอเคไหนๆก็กดมาแล้ว
คือเอา ได้อะคือวันนี้ก็ มาวัดกันก็ได้นะว่าใครจะได้คิวเยอะกว่าเอาแบบให้รู้ได้ให้รู้ไปเลยว่าฝีมือใครมันเหนือกว่ากันครับ
โอ้โห
ไอ้คน
คุณคิดว่าคุณจะไหวอะฮะ
จริงๆบางทีไอ้เกมนั้นที่ผมแพ้ก็อาจจะผมอ่อนให้คุณก็ได้
อืมเกินไปผมว่าคุณน่ะเกินไป เฮ้ยคน
ปล่อยไม่ คน
น้ำหน้าอย่างคุณน่ะน่าจะดูแลน้องพลอยเฮ้ย
ล้มหนึ่ง
ผมว่าไม่มีปัญญาหรอก
ในแค่นี้น่าทำได้นะ
อุ๊ย อุ๊ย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 
หึ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอ้า เอาเอาเอาตายเอา
เอ้ยสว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 ยเพื่อนสวยสวยสวย
เอาแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่มาช่วยผมอะเอา
เอ้า
คือเอ้าอะไร
ก็คุณบอกคุณเก่งนี่
เอา
นั่นสิ
คนเก่งก็ต้องดูแลตัวเองไปครับ
โอ้โห อย่างนี้เหรอจะดูแลน้องพลอยได้ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่า
อ้าวไก่เองอะอย่าร้องดิ
โอ้โหร้องไก่
คนเพื่อน
ร้องไก่เองเฮ้ยใช่เหรอผมว่าไม่ใช่นะอ๋อ
ไก่ไก่ไปบางทีอะแค่เนี้ย
อือหือผม
ดูดิคือแบบเริ่มเกมมายังไม่ถึง3 นาทีก็แบบก็ตายแล้วอะ คืออย่างเงี้ยนะ
แต่
ไก่ไปเนี่ย
ผมอะไม่อยากจะเอาจริงเมื่อกี้ผมโดนรุมหลายทางพวกคุณน่ะไม่มาช่วยผม
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
อืม
ข้ออ้างมันฟังไม่ขึ้นเลยนะบางทีอะ
อ่ะยิงให้โดนนี่ยิงให้โดนสิ
แล้วคือแบบ
โอ้ย
โอ้ระเบิดไอเวน
ตอน ตอนผมไปคุยกับน้องพลอย น้องพลอยก็จะดูเข้ากับผมดีด้วย
อืมใช่เหรอ
ไม่ดูเหมือนฝืนเหมือนอยู่กับตอนอยู่กับคุณนะครับ
คุณรู้ได้ไงครับว่าเขาฝืน
แค่ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วครับว่าเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ
โอ้โห
คุณยังไม่ยอมแพ้ผมอีกเหรอ ผมว่างั้นอ่ะ
โหคน
ไม่ครับผมไม่ยอมแพ้แน่นอน
อ่าคุณยอมเถอะจริงให้ผมเถอะ
อืม ผมไม่ให้คุณง่ายๆหรอกครับ
ผมว่านะ ฝีมือเล่นยังแค่เนี้ยยังจะ อะไรคาราคาซังอีก
คุณยิงให้ได้สักตัวก่อนนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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 ไว้
อืมผมดูอยู่ครับพอดีว่า แม่ไม่ได้เรียกไปกินข้าวอะครับ เอ้า
อุ้ย
เอาแตก
ตายแล้วเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งโปรอ่ะ
เอ้าร้องโป
เฮ้ย มีส่วนนะมีส่วนมีส่วน
ไอ้หัวแตก
อ๋อ
เออเออมีส่วนไม่อกี้หัวแตกอ่ะถ้าคุณแพ้คือคุณเลิกเลยนะ
แซ่บครับมันเป็นเรื่องจริง
อืม
ผมบอกก่อน คุณต้องเลิก ติดต่ออะไรกับน้องพลอยเลยเลยนะ
เอาไว้คลิปหน้าดีกว่านะครับผมให้เวลาคุณ3 วันนะแล้วมาเจอกันใหม่
ได้เหรอ
อ่า
อ่า
3 วันเลยเหรอเอาจริงๆคือพรุ่งนี้ก็ได้นะผมบอกอะ
อื้อฮือคุณมั่นใจตัวเองเกินไปเปล่าครับ
อ่ะมั่นใจอะผมบอกเลยผมมั่นใจ100%เพื่
อืม
อน้องพลอยผมทำได้อยู่แล้วผมรักของผมแล้วผมก็จะไม่มีทางปล่อยให้คุณด้วย
ผมก็รักของของผมเหมือนกันครับ
แต่ผมว่าผมชอบมานานกว่าคุณนะ
คุณมาเจอน้องพลอยตอนไหนครับ
อ่ะ
ผมเจอก่อนครับ
ผมกล้าพูดเลยว่าผมเจอในเฟซตั้งแต่เขายังไม่คุยกับคุณนะ
อื้อฮือใช่เหรอครับผมว่าไม่ใช่แล้วมั้งครับคุณมโนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้มโนครับผม
โอ้ยหัวแตกเฮ้ย
แล้วเขาก็คุยกับผมทุกวันเลยครับเดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอไปให้คุณดูก็ได้ครับ
เฮ้ยเมาส์ค้าง อ๋อคุยกับเขาทุกวันจริงเหรอครับผมอุ๊ยเป็นไงครับแตกหนึ่งครับ
เนี่ยครับล้มหนึ่งล้มหนึ่งครับล้มหนึ่งครับ มาดิ
เอาหัวแตกเฮ้ยจุบดิเฮ้ย
ผมคุยกับเขาทุกวันครับเขาบอกฝันดีผมทุกวันแล้วคือ เขาบอกคุณหรือเปล่าหรือว่ายังไง
บอกครับผมก็โทษนะครับผมเขาอยู่กับผมอะครับโทษทีนะครับอ้าวแตกครับ
ก็เขาอยู่กับคุณแต่ สีหน้าเขาดูไม่มีความสุขเลยนะเวลาอยู่กับคุณอะ
ใช่เหรอครับผมว่าคุณมโนเองหรือเปล่าครับเนี่ย
อยู่แต่ตัว
อ้ายคุณ
อยู่แต่ตัวหรือเปล่าใจ
มันชุบกันครับมันชุบกันครับมันชุบกันครับตรงนี้ครับมาแล้วครับ
ไม่ได้อยู่
ยังไงฮะยังไงฮะยิงให้โดนก่อนนะฮะผมว่าคุณเนี่ยไปประกอบแว่นนะครับผมยิงไม่โดนเลยอะ เอ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมันจะตายแล้วว่าไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
เอ้า ตาย โอ้โห
เฮ้ยจะแตกแล้ว
แล้วโอ้โหเลือดเหลือ10
มันโดนผมยิงไปตั้งหลายนัดคือคุณไปไหนมาฮะ
คือแบบอ้อไก่ล้มก่อนอย่าไปพูด
โอ้ร้องไก่หลบก่อน
ไก่ล้มก่อนอย่าไปพูดจริง
เพราะว่าคุณน่ะเป็ดนะครับผมไม่ใช่ไก่ครับ
สมเพศ ผมว่านะคุณเลิกปลอบใจตัวเองเถอะครับว่าน้องพลอยเขาชอบคุณ
ล้มหนึ่งฮะ
พูดภาษาคนรู้เรื่องแล้วครับเนี่ย
แค่ตอน แค่ตอนเขาคุยกับผมคือผมก็รู้แล้วว่าเขาแอบมีใจให้ผมอยู่แล้วครับ
ดาวหมดเลยเฮ้ย
โอ้ยคุณรู้ได้ไงครับว่ามีใจฮะ
โอ้ดาวหมดเลยอ่ะเฮ้ย
อ๋อแค่คุยก็รู้ครับ
ล้มหนึ่งฮะ
มีจงมีจุ๊บแล้วคุณได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับผมทำไมจะไม่ได้ครับผม
ลองอ่ะ อ๋อเอาเหรอเอาเหรอไหนไหนไหนโชว์ดิอยากเห็นนัง ไหนหรอ
ตอนนี้เขาไม่อยู่ฮะ
อยากเห็นหลักฐานไหนครับหลักฐาน
ก็เขาไม่อยู่ครับตอนเนี้ย
อ๋อ ข้ออ้างเอ้ยกูเบื่อคนมีข้ออ้างว่ะ
โอ้ย
ว่าอย่างงี้ไม่เอานะ
เออข้ออ้างเยอะ
มาวัดกันดีกว่าใครยิงได้เยอะกว่ากันฮะ
นี่อะแตกไปดิ
ดูดิ
ขอโทษนะครับพอดีว่าผม3 คิวแล้ว
ลาดเขาไปทั่วบอกได้คิวอันนี้ก็ไม่เอานะ
มามามา
โอ้โหผมว่าคุณมากกว่ามั้งครับผมเอาพวกมารุมตลอดเลยอะ
เออ
คุณคนเดียวไม่มีน้ำยาหรือไงชอบเอาเพื่อนมาขัด
เออแต่ผมบอกเลยว่าครั้งนี้เดี๋ยวผมจะไปคนเดียวเองเพราะว่าจะเอาศักดิ์ศรีของผมเป็นเดิมพัน
ครับผม ผมก็จะเอาศักดิ์ศรี ของผมไปเดิมพันเหมือนกันฮะ
จากสีอันน้อยนิดเดียวไม่ต้องก็ได้นะครับ
ถ้าผมแพ้ผมเลิกยุ่ง เออจริง คุณเก็บคุณเก็บไปใช้ ใน ที่ไหนของคุณก็ไปเถอะ
โอ้ยมันไม่ตายเฮ้ย
ผมเห็นนะมีเอา มีเอา เด็กเด็กเด็กกองเด็กเกรียนมาเกรียนผมคือคิดอะไรอยู่อะเนี่ยคืออะไรหึ
ผมก็แค่ปั่นคุณเล่นนะครับผมพอดีว่าอะไรนะขนาดเขาเรียกอะไรนะขนาดคือแบบยังแพ้ผมอะ2-1อะคือแบบโคตรโคตรอ่อนนะครับคิดดูแล้วกันนะวันนั้นอะ
ก็คือตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งใจเล่นกับ
อ๋อผมหลับตาเล่นนะครับโทษทีตอนนั้นนะผมหลับตาเล่น
ตก
อ๋อหลับตาเล่น
ทำไมในคลิปทำไมลืมตาตากลมบ้องเลย
โอ้โหร้องตากลม
เออนั่นดิ
อย่างน้อยก็แบบว่าหัวร้อนนะถึงกับหัวร้อนเลยอ่ะคือควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยฮะถามจริง
ไม่ร้อนครับไม่ได้ร้อน
เออ
ใช่เหรอ
ไม่ได้ร้อนเลยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย
เออมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับผมเหมือนกันนะครับโทษที
ใช่ปะเฮีย
เออ
เบื่อ
ร้องผมไก่
ไม่อยากคุยกับ
ผมดันมาแล้วเนี่ยฮะมาฮะ
ไก่ ต้องคุยภาษาไก่ปะเนี่ยปอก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 เนี่ย ฟังรู้เรื่องปะเนี่ย
เออจริง
แตกหนึ่งฮะ
ปอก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 เลย
เฮ้ยร้านอีกแล้วเฮ้ย
ครับ เนี่ยตายเห็นไหมดู
เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้โดนล้าหมดเลยอะเฮ้ย
ดูอะดูไว้ดูไว้ดูไว้ อ้าว มึงรัดเก่งจังวะเฮ้ย
<coughs> ร้านอะไรฮะใครบอกร้านฮะ
เลิกดิ
ไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่นะ
โอ้โหรัดยังเก่งเลย
โอ้โหร้องผมบอกร้านบอกผม last shot เกิน ผมว่าไม่ใช่ละ ผมเล่นของผมฮะ
ลาเก่งเกิน
ก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำหน้าอย่างคุณก็ไม่มีปัญญาฆ่าหรอก
ไม่มีปัญญาฆ่าวะซ่าน
ดวลกันไปเลยมา
ล้มหนึ่ง
แม่งเกมกูก็ต้องเล่นแม่งผ้ากูก็ยังไม่ได้ซักเลย
อ๋อ
แม่ใช้นะเมื่อเช้านะ
<laughs>
มาดิ
เอ้ยไม่ตาย
เนี่ยคือแบบ
เอ้ยลาเก่งจังวะเฮ้ย
เอ้าเดี๋ยวนะครับใครลาดครับขอโทษนะครับโทษทีนะพอดีว่าผมก็
เออ
MVP อะครับน้องๆ
คนหลานยังเก่งไงไอ้ไก่เนี่ย
เฮ้ยลา จังวะ
อ่ะ
โอ้
แล้วผมลาด
มาเลยเถอะ มาเลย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 มาไม่ต้องรอ3 วัน 3 วันแล้วมึงมาเลยเถอะ
อุ้ยหัวร้อนหัวร้อน
ไม่ไหวละไม่ไหวจะเคลียร์ละ
อ่ะมาเลยมางั้นมาเลยงั้นมาเลย
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว เออ
มาเลย
มาเลยมา
มาดิมา
เลิกยุ่งนะบอกเลยว่า
เลิกยุ่งเลย
เลิกยุ่งนะ
มาเลยผมพร้อมแล้วโอเคครับผมคุณผู้ชมครับผมตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปสร้างห้อง1-1กับพวกมันเลยนะครับผมไม่ไหวแล้วผมไม่รอแล้ว3วันนะครับผมแล้วถ้าใครอยากดูคลิปนะครับผมขอคลิปนี้ 3,000 ไลค์นะครับผมคุณผู้ชมแล้วผมจะมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมไม่ไหวแล้วผมหัวร้อนมากเลยครับคุณผู้ชมคือแบบมาบอกว่าผม last shot คือผมยังไม่ทันได้ last shot เลยพอยิงได้ก็หาว่าโปรพอตายก็หาว่าโปรคือแบบเด็กแบบนี้แม่งสมควรโดนสั่งสอนครับผมคุณผู้ชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวผมจะไป1-1กลับมาเลยครับผมคุณผู้ชมแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วมาดูกันว่าใครจะชนะศึกแห่งศักดิ์ศรีผมไม่ยอมแน่นอนเจอกันครับทุกคน